สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอพาเพื่อนๆ มาเที่ยวชมความสวยงามของสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นที่สุดของอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี กับวัดสวยใกล้กรุงเทพ ขอบอกเลยว่าแต่ละวัดนั้นสวยงามอลังการสุดๆ เลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธรูปเก่าแก่ ประดิษฐานอยู่เพื่อไว้ให้เราได้อธิษฐานขอพรกันอีกด้วยค่ะ ว่าแต่จะเป็นวัดไหนบ้างนั้น ตามไปเช็คอินกันได้เลยค่ะ อันซีนที่ 1 วัดบางไผ่ วัดบางไผ่ พระอารามหลวง วัดที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมที่งดงาม เป็นวัดสวย เป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอบางบัวทองนนทบุรี เมื่อเข้ามาในวัดก็จะสะดุดตากับอาคารโรงเรียนปริยัติธรรม ที่สวยงามโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมคล้ายกับพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง สวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยค่ะ ภายในวัดมีพระปรางสีทองห้ายอด มีพระปรางเอก องค์ใหญ่ ล้อมรอบด้วยพระปรางองค์เล็ก สวยงามโดดเด่นสุดๆเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีพระวิหารโบราณ สวยงามด้วยศิลปะแบบอยุธยา ประดิษฐานหลวงพ่อทองคำไว้ให้ได้สักการะขอพร อีกทั้งยังมีพระอุโบสถที่มีความงดงามไม่แพ้กัน โดยเฉพาะลวดลายของประติมากรรม รวมถึงท้าวเวสสุวรรณสีสันสวยงาม ประดิษฐานอยู่บริเวณประตูทางเข้าพระอุโบสถ งดงามน่าเกรงขามมากๆ เลยล่ะค่ะ อันซีนที่ 2 วัดไผ่เหลือง วัดไผ่เหลืองเป็นวัดสวย เป็นวัดเก่าแก่ที่มีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นอลังการที่สุดแห่งหนึ่งของอำเภอบางบัวทอง เมื่อเข้าไปในวัดก็จะสะดุดตากับองค์พระเจดีย์สีทอง ที่ตั้งอยู่บนยอดพระวิหาร สวยงามโดดเด่นสีทองเหลืองอร่ามตระการตา บริเวณทางขึ้นพระเจดีย์ มีบันไดพญานาคสีทองสวยงามด้วยลวดลายประติมากรรม มีองค์ท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานอยู่ เพื่อไว้ให้ได้สักการะขอพร ภายในพระวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆ มากมายหลายองค์ไว้ให้เราได้กราบอธิษฐานขอพร ภายในวัดยังมีพระอุโบสถหลังใหญ่ที่มีความสวยงามโดดเด่นด้วยลวดลายประติมากรรม สวยงามอลังการมากๆเลยล่ะค่ะ อันซีนที่ 3 วัดละหาร วัดละหารเป็นวัดสวย เป็นวัดเก่าแก่ ว่ากันว่าถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงธนบุรี เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมงดงามอลังการแห่งหนึ่งของอำเภอบางบัวทอง เมื่อเข้าไปในวัดก็จะสะดุดตากับพระวิหารหลังใหญ่ ด้านบนพระวิหารนั้นมีองค์พระเจดีย์สีอิฐตั้งอยู่ สวยงามโดดเด่นมากๆ บริเวณด้านล่างพระวิหาร มีพระพุทธรูปปางต่างๆ ไว้ให้เราได้กราบอธิษฐานขอพร ภายในวัดยังมีพระอุโบสถเก่าแก่ ซึ่งภายในพระอุโบสถนั้นประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่ และพระบรมสารีริกธาตุไว้ให้เราได้กราบอธิษฐานขอพรกันอีกด้วยนะคะ วัดละหารเป็นวัดสวยที่ตั้งอยู่ริมคลองของคลองพระพิมลราชา บรรยากาศดี และน่าไปเที่ยวทำบุญมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ